ติดตามสถานการณ์ข่าวล่าสุดเรื่องของพายุทาจิกินะครับเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับอยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับมันลักษณะมันจะเคลื่อนมาทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือหน่อยนะครับคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นพายุลูกใหญ่มากๆนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยามีอาการออกประกาศล่าสุดออกมาแล้วนะครับช่วยกันบอกต่อแจ้งต่อไปด้วยนะครับคาดว่ากำลังจะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามนะครับตอนนี้มันลดระดับลงจากไต้ฝุ่นนะครับมาเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะครับก็คาดว่าจะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามเป็นพายุโซนร้อนแล้วหลังจากนั้นก็เคลื่อนเข้าสู่ประเทศลาวนะครับแต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแม้ว่ามันจะอยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนบนเนี่ยมันก็เริ่มมีอิทธิพลเนี่ยถึงประเทศไทยแล้วนะครับก็จะเริ่มมีฝนตกหลายพื้นที่นะครับพอมันเข้าเวียดนามเสร็จมันก็จะเป็น คาดการณ์นะครับว่าจะเป็นโซนร้อนและพอมาถึงลาวก็จะเป็น depression แล้วก็จะเข้าประเทศไทยปะทะประเทศไทยอย่างจังๆจริงๆเข้าลาวมาเนี่ยฝนในประเทศไทยก็ตกแล้วนะครับเพราะว่าพายุมันหมุนมันมีรัศมีกว้างนะครับมันกระจายตัวออกไปแต่ถ้าตัวของพายุจะเข้าไทยจริงๆเนี่ยนะครับคาดการณ์กันว่าจะเป็น วันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับเพราะจะถึงลาวในตอนเช้ามาถึงไทยตอนเย็นก็หวังใจนะครับกรมอุตุเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะ ลดระดับลงมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยที่จังหวัดน่านครับจังหวัดน่านอีกแล้วนะครับนะปีนี้เนี่ยน่านโดนบ่อยมากนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อิทธิพลดังกล่าวก็จะทำให้ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่แล้วก็มีลมแรงด้วยนะครับส่วนภาคเหนือจะได้รับผลกระทบเต็มๆเลยเนี่ยนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมโดยเฉพาะบริเวณที่ใกล้กับเส้นทางเดินของพายุอันประกอบไปด้วยบึงกาฬหนองคายนครพนม สกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูนเลยอุตรดิตถ์โดยเฉพาะน่านนะครับน่านพะเยาแพร่เชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูนแล้วก็แม่ฮ่องสอนสำหรับภาคตะวันออกกับภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะได้รับผลกระทบทางอ้อมจากพายุเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายนะครับเตรียมความพร้อมในการรับมือเอาไว้เลยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดทางภาคเหนือนะครับที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมซ้ำซากบ่อยๆนะครับปีนี้น่านก็ดีพะเยาก็ดีเชียงรายก็ดีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจังหวัดที่โดนการค่อนข้างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นประกาศต่อแจ้งต่อกันด้วยนะครับว่าสถานการณ์ล่าสุดแม้ว่าเจ้าพายุ พายุไต้ฝุ่นทาจิกิจะยกลดระดับลงแล้วแต่ก็ยังรุนแรงอยู่นะครับและคาดว่าจะได้รับผลกระทบมาถึงตั้งแต่ภาคอีสานนะนะมาจนถึงภาคเหนือหนักๆเลยนะครับเอาว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้เตรียมตัวความพร้อมกันให้เรียบร้อยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับ หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ ชุดละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับ ผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดัง ๆ ได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะ ก็คือดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้น ใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ทั้งควบคุมน้ำหนัก ทั้งหาของมีประโยชน์ ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับ เพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเอง หรือจะไปผสมในโกโก้ น้ำส้ม น้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุด แต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาท เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง หากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับ ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับ ตอบโจทย์ตัวเองก่อน ส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่ารา ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไง ก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้น แต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง สามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ หากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับ มีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับ หรือก็ inbox ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับ ส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ สี่สิบ ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อย เห็ดหลินจือครับ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์ พาร์กินสันและบำรุงดวงตา เห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง และเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับ เห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย ป้องกันแบคทีเรีย และก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง นอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็น วิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกัน และวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อม คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับ ระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับ การที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟ ผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วย ผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกัน แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เอ่อเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy Yukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ